นี่คือการคั่วปลาหมึก คั่วข้น
คั่วคนคั่วปลา
เมนูหยังมื้อนี้เมนูหยัง
ผัดปลาหมึก
เด็ดผักกะเพราครับ
บ้านนายัง
มันจะหอม
มีดิน สร้างแปลงหากินบ่อืดตา
พ่อ
ย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย
ตำเคียงมานี่ตำเคียง ใส่บักพริก
งานเฮ็ดไปเมื่อยกายก็เศร้า
ใส่หลายเผ็ดหลาย
เป็นฮอดประธานบริษัท บ่ต้องขาดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา
มักเผ็ดนึกว่ามักเผ็ด เนี่ย
ลูกจ้างนายจ้างกะ
ครบอายุ
ห่วยเบิดเฮียนมันลอยกว่าพุ่นเด้
เฮาคือเก่า วงประชุมคือ
ครบ
สอง
พา
อายุ
ร้อย
เขา พร้อมครอง
หลายกูอยู่
เออแม่เกิมไรกูมูเอาไปเพชร
กระเทียมมานี่
ถึงไก่หมูเพื่อนนี่ล่ะแต่ว่ามันสิ
ยาสุคือทอดบ้านยามบ้านปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้ คิดให้ทั่ว อย่าทามือรวย
โอ้ยถิ่มเบิดแล้ว
จังสิอวยไปสร้างตัวหูบ่มี
ใส่เบิดเลย
ครอบครัวแม่และพ่อ
ตำมัน
รอคอย
เนี่ย เมนูผัดปลาหมึกครับนี่เบิ่งนี่ ตำบักพริกกระเทียม ใบกะเพรา นี่ ที่เด็ดปลาหมึกกับปลาหมึก คั่วมั่วซั่วของเฮามื้อนี้ แซ่บแน่นอนจักแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินแล้วมื้อนี้ ไม่ใกล้ อืมใส่เครื่อง
บ้าน
เฮ้ยขวดจัด
เอา น้ำแล้วก็สาดกินแล้วก็ได้ยังอาจารย์
มีดิน สร้างแปลงหากินบ่อืดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกายก็เศร้า
ใส่ปลาหมึกลงไปเฮา
เป็นฮอดประธานบริษัท
โอ้คือได้หลายเลยว่ะ
บ่ต้องขาดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่า
กินบ่เหลือ เห็นปะ
วงประชุมคือพาเขา
กินบ่เหลือ เบิ่งใกล้ๆก็คือว่า
เอาน้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยลงไป
สุคือทอด
ใส่หลายนัวหลาย
ยามบันปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้ คิดให้ อย่า ถ้ามือรวย จังสิอวยไปสร้างตัว
ใส่รสดี
บ่มี ครอบครัวแม
ใส่หลายมันเข้ม
พ่อ
ใส่หน่อยมันบ่แซ่บ น้ำตาล
ใส่น้ำตาลมาดิ
ผงนัวผงนัว
ลืมใส่อย่างเอา
ผงนัว
ผงนัว
ผงอายิโนโมโตะ
ผงนัวบัดนี้ผงนัว
ลงไป
อ๋อมีชูรสนำ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ปลาปลาหมึกหดเด้กันผัดโดน
วันนี้ใส่ผักวันนี้หอม
เทจวกเลย
เอ้ย
ลงไปลง
มันซีมมือเลยนี่ กินได้บ่น้อยวะ
จะบ่ตายบ่ ซิมเบิ่ง
หัว
ทุกคนนั้น
เบิดสนั่นซีมเดียวพอ
สิเบิด
แซ่บแล้ว
พอ
เป็นไง
แล้ว
ลาทีมเมืองกันน่ะ
ที่เนี่ย
นี่เด้ สิซีมหยังกันวะ
ขอจานทีเดียว
เออ
ของได้หรือห่อนข้าปาก
เร็วเร็วเร็ว เป็นไง
แดงใช่ไหมล่ะ
อร่อย